ทำไมการ์ดใบนี้ถึงโดนแบนตอน Lavalval Chain Beatrice Curious และ Painful Choice ภายในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการ์ดทั้งหมด สี่ ใบครับ หนึ่ง คือ Lavalval Chain สอง คือ Beatrice สาม คือ Light Lord Dominion Curious สี่ คือ Painful Choice ซึ่งทั้ง สี่ ใบนี้เนี่ยจะมีจุดร่วมเดียวกันก็คือ พวกมันสามารถส่งการ์ดอะไรก็ได้ที่เราต้องการลงสุสานไป แล้วในวันนี้เราจะมาพูดถึงความเก่งของพวกมันทั้ง สี่ ใบกัน ว่ามันเก่งอะไรยังไง และมันโดนแบนใน format ไหนบ้าง มากันที่ตัวแรกก็คือ Lavalval Chain ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Monster Exceed Rank สี่ธาตุไฟที่พลังโจมตี พันแปดร้อย แล้วก็ Defense พัน ตัวนี้เป็นเผ่า Sea Serpent แล้วก็ต้องการวัตถุดิบในการ summon ก็คือใช้ Monster Level สี่ สอง ตัวในการ summon ตัวนี้เนี่ยมีเอฟเฟกบอกว่า หนึ่ง ครั้งต่อ turn คุณสามารถที่จะถอด Exceed Material หนึ่ง อันจากการ์ดใบนี้ เพื่อ Activate หนึ่ง ใน สอง เอฟเฟกดังต่อไปนี้ได้ อันแรกก็คือส่งการ์ดหนึ่งใบที่คุณต้องการจากใน deck ลงสุสานได้ และอันที่ สอง ก็คือเลือก monster หนึ่งตัวจากใน deck ของคุณ แล้วก็แปะใบนั้นเอาไว้บน top deck ของคุณได้ การส่งการ์ดจากใน deck ลงสุสานของยูกิโอเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับ คือมันสามารถเกิดอะไรได้หลายอย่างเลย ทั้งการฟิวชั่นจากในสุสานหรือว่าการ search การ์ดหรือว่าการ activate trap การ์ดจากในสุสานหรือว่าการถมหลุมเพิ่มทีละ ห้า ใบ สิบ ใบอะไรแบบเนี้ย แล้วตัวการ์ดใบนี้มีข้อดีก็คือมันไม่ต้องไปลุ้น อาร์ เอ็น จี เหมือนการ์ดใบอื่นที่แบบถมการ์ดสามใบแล้วแบบถมไม่ติดไอ้ใบที่คุณต้องการอะไรแบบนั้นนะเนาะเอ่อใบนี้ก็คือให้คุณได้เลือกเลยว่าคุณอยากได้ใบไหน แล้วก็ถมใบนั้นลงสุสานไปอ่าแล้วตัวใบเนี่ยมีข้อดีก็คือมันเรียกง่ายมาก ก็คือมันต้องการแค่ Monster Level สี่ สอง ตัวในการ summon deck ไหนที่เล่น Monster Level สี่ มันก็สามารถไปอยู่ด้วยได้หมดเลยอะเนาะเออก็เป็นการ์ดที่สามารถเลื้อนไปได้ในหลาย deck มากเออแล้วเอฟเฟกต์สุดท้ายของมันก็ดูดีครับ คือมันให้เราได้เลือก monster หนึ่งตัว แล้วก็เอามาแปะ top deck เนาะ คุณอาจจะเลือกไอ้พวก extender แล้วก็เอามาแปะ top deck แล้วก็จั่วหนึ่งอ่าแล้วก็เอาใบนั้นมาเล่นต่อทำ combo ต่ออะไรแบบเนี้ย อีกจุดหนึ่งที่ผมอยาก point out ก็คือเอฟเฟกของใบนี้เนี่ย มันเป็น soft once per turn อ่าก็คือถ้าเกิดว่าคุณใช้ใบนี้ตัวแรกไปแล้วเนี่ยอ่ากดเทคกดอะไรไปแล้วเนี่ย แล้วคุณมีตัวที่ สอง อยู่ใน extra deck อ่าคุณก็สามารถทำตัวที่ สอง ออกมา แล้วก็กดเทคอีกรอบได้อะไรแบบนั้นนะเนาะ เป็นการ์ดที่ strong มาก แล้วก็ถูกแบนในทุก format เลยครับ ทั้งใน format ที ซี จี โอ ซี จี แล้วก็ MasterDuel อะเนาะ ใบต่อมาคือ Beatrice Lady of the Eternal ตัวนี้เนี่ยเป็น Monster Exceed Rank หก ที่เป็นธาตุแสง พลังโจมตี สองพันห้าร้อย แล้วก็ Defense สองพันแปดร้อย ตัวนี้เนี่ยเป็นเผ่า Fairy ที่ต้องการ Monster Level หก สอง ตัวในการ summon แต่ว่า มันมีวิธีการ summon อีกแบบ ก็คือคุณสามารถที่จะ Xyz Summon การ์ดใบนี้ด้วยการส่ง monster Burning Abyss จากบนมือคุณลงสุสานไปได้ แล้วใช้ monster ดันเต้หนึ่งตัวที่คุณ control เป็น Material ในการ Xyz Summon แล้วเมื่อคุณ Summon ด้วยวิธีนี้เนี่ย คุณจะไม่สามารถ Activate Effect ต่อจากนี้ได้ใน turn นี้ Effect อันนั้นก็คือ หนึ่ง ครั้งต่อ turn Quick Effect คุณสามารถที่จะถอด Xyz Material หนึ่ง อันจากการ์ดใบนี้ แล้วก็ส่งการ์ดหนึ่งใบจากใน deck ลงสุสานไปได้ และถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายลงสุสานไปด้วยการ์ดของฝั่งตรงข้าม คุณสามารถ Special Summon Burning Abyss Monster หนึ่ง ตัวจาก Extra Deck ออกมา โดยที่ไม่สนเงื่อนไขการอัญเชิญของการ์ดใบนั้นได้ ตัว Beatrice นี่ถือว่าเป็นขั้นกว่าของ Lavalval Chain ครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์ส่งการ์ดลงสุสานในรูปแบบที่เป็น Quick Effect ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ monster level หก สองตัวในการ summon ตัวนี้ออกมา คุณสามารถที่จะกดเอฟเฟกต์ส่งการ์ดลงสุสานได้ทั้งใน turn ตัวเองแล้วก็ใน turn ฝั่งตรงข้ามด้วย โดยปกติแล้วตัว Beatrice มันจะเป็นการ์ดที่เรียกออกมาได้ค่อนข้างยากกว่าตัว Lavalval Chain ครับ เพราะว่าตัว Beatrice มันต้องการ monster level หกถึงสองตัวในการ summon ตัวมัน เพื่อที่จะทำให้เราสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมันได้อย่างมีประสิทธิภาพอ่ะนะ แต่ว่าในตอนช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมี Engine Fiendsmith ออกมาให้พวกเราได้ใช้งานกัน แล้ว Engine Fiendsmith เนี่ย มันเป็น Engine เผ่าปีศาจธาตุแสงเลเวลหกที่มันสามารถ generate body level หกออกมาได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็เยอะมากด้วย นั่นทำให้การเข้าถึงตัว Beatrice มันสามารถทำได้ง่ายกว่าเดิม และการที่จะเข้าถึงตัว Engine Fiendsmith เนี่ย deck ไหนก็สามารถทำได้ เพราะว่ามันต้องการแค่ Monster Effect สอง ตัวในการลิงก์ขึ้นเป็น Moon of the Closed Heaven แล้วก็เอา body ของ Moon of the Closed Heaven ไปลิงก์ขึ้นเป็น Fiendsmith Requiem เท่านี้เราก็สามารถที่จะทำการเข้าถึง Engine Fiendsmith ได้แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างสั้นๆครับ ก็คือ Spay Top แบบเนี้ย เออแล้วก็ search ทาเคทอมบอก อืม แล้วก็ให้ทาเคทอมบอก special ตัวเองตามลงไป ทีเนี้ยเราก็จะมี body ที่เป็น Monster Effect สอง ตัวแล้ว แล้วก็ขึ้น Moon of the Closed Heaven แล้วตัวเนี้ยมันเป็นเผ่าปีศาจธาตุแสงที่มันก็ไปเข้าเงื่อนไขที่เราสามารถขึ้น Fiendsmith Requiem ได้เนาะ ก็ทำการลิงก์ขึ้นเป็น Requiem แล้วกด text ของ Requiem ในการ sac ตัวเอง แล้วก็โดดไอ้ลาไคมาออกมาแบบนี้ แล้วลาไคมาก็จะเกิดเทคที่สามารถส่งตัว Engraver ลงสุสานไปได้ แล้วกด text ของ Engraver ในการเก็บตัว Moon กลับเข้า deck ไป แล้ว special ตัวมันจากในสุสาน ทีนี้เราลิงก์สองขึ้นเป็น Sequentia แล้ว Sequentia ก็จะกด text ที่ Fusion Summon อ่าขึ้นเป็นลาไคโมซาได้ ด้วยการเก็บตัว Requiem แล้วก็เก็บตัวลาไคมากลับเข้า deck แล้วก็ special ตัวมันออกมา ทีนี้ลาไคโมซาก็จะเกิดเทคที่สามารถชุบ Engraver กลับมาได้ แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมี body level หก สองตัวแล้ว เราก็สามารถขึ้น Beatrice ได้จากตรงนี้ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็สามารถกดเทคมันถอด Overlay แล้วก็ส่งตัว Starter ของ deck เราลงสุสานไปได้ อย่าง Starter ของ Snake Eye ก็จะเป็น Snake Eye Ash ตัวเนี้ยเนาะอ่าลงหลุมไป แล้วก็ขึ้น Promethean Princess ที่สามารถชุบตัว Snake Eye Ash ได้ แล้วก็ตัว Lacrimosa พอลงสุสานไปปั๊บ ก็เก็บตัวอันนี้กลับเข้า deck ไป แล้วก็ยิงพันสองเนาะ แล้วก็กด text ของ Promethean ชุบตัว Snake Eye Ash แล้วก็เนี่ยครับ เราได้ starter ของ deck เรามาแล้วอ่าแล้วก็กำ combo อะไรของเราไปแบบนั้นนะเนาะ แล้วทีนี้พอตัว Beatrice มันสามารถถูก summon ได้ง่ายขึ้นแบบนี้เนี่ย มันก็เลื่อนไปในหลาย ๆ deck ได้เลยเนาะ อย่างตัว deck combo เนี่ยก็จะมีการใช้งานในลักษณะที่ผมได้ยกตัวอย่างไป ส่วนใน deck ที่เล่น trap ก็ใช้งาน Beatrice ในลักษณะที่ให้มันถม transaction go back ลงสุสานไป แล้วทีนี้พอเข้า turn ของฝั่งตรงข้าม ก็ให้ตัว Beatrice มันกด text อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ถมตัวกับดักที่เป็น floodgate อย่างเช่นตัวกับดักของมายาคาชิหรือว่าตัว Dimensional Barrier ลงสุสานไป แล้วก็ให้ตัว Transaction Go Back ทำการสั่ง Activate Effect ของกับดักพวกนั้นจากในสุสานได้ อะไรประมาณนั้นนะเนาะ แล้วสุดท้ายตัว Beatrice ก็ถูกแบนในเวลาไม่นานครับ ตัว Beatrice เนี่ยถูกแบนใน format โอ ซี จี ก็คือ format ฝั่งญี่ปุ่นนะเนาะ แล้วก็ format ccg ก็โดนแบนเช่นเดียวกัน format ccg เนี่ยก็คือ format ฝั่งอเมริกายุโรปอะไรพวกนั้น ส่วนใน MasterDuel เนี่ย Beatrice ยังสามารถใช้งานได้อยู่ เพราะว่าตัว Engine Fiendsmith มันยังไม่ได้เข้า MasterDuel แต่ถ้า Engine Fiendsmith มันเข้า MasterDuel เมื่อไหร่ก็เตรียมรอดู Beatrice โดนแบนได้เลย ใบต่อมาคือ Light Lord Dominion Curious ตัวนี้เนี่ยเป็น monster link สามธาตุแสงที่พลังโจมตี สองพันสี่ร้อย แล้วก็เป็นเผ่านักรบ วัตถุดิบที่ใช้ในการ summon มันก็จะเป็น monster สามตัวที่มีธาตุเดียวกัน แต่ว่ามีเผ่าต่างกัน แล้วก็การ์ดใบเนี่ยเวลาที่มันถูกทำลายจาก battle หรือว่าออกจากสนามด้วยผลของการ์ดฝั่งตรงข้าม ในขณะที่คุณ control มันอยู่เนี่ย คุณสามารถที่จะ target การ์ดหนึ่งใบที่อยู่ในสุสานของคุณ แล้วก็เอาใบนั้นกลับขึ้นมือคุณได้ และเอฟเฟกต์ต่อจากนี้ของตัว Light Lord Dominion Curious นะมันจะ activate ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ turn อันแรกก็คือถ้าเกิดว่ามันได้ Link Summon คุณสามารถส่งการ์ดหนึ่งใบจากใน deck ลงสุสานได้ อันต่อมาก็คือถ้าเกิดว่ามีการ์ดถูกส่งลงสุสานจากใน deck ด้วยผลของการ์ด คุณสามารถส่ง top deck สามใบของคุณลงสุสานไปได้ ก็คือถ้าเกิดว่าเราสามารถ Link Summon ตัว Curious ออกมาได้ เราก็จะได้การ์ด Advantage ในสุสานบวก สี่ ทันที แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาตัว Curious ไปเทียบกับตัว Lavalval Chain แล้วก็ตัว Beatrice เนี่ย ตัว Curious มันจะยังถือว่าเป็นการ์ดที่เรียกยากที่สุดในบรรดา สาม ใบนั้น เพราะว่า Curious เนี่ยมันต้องการ monster ที่มีธาตุเดียวกันแล้วก็มีเผ่าต่างกันถึง สาม ตัวในการ link summon มันก็จะไม่ใช่ทุก deck ที่สามารถที่จะทำเงื่อนไขอันนี้ได้ แต่ว่าตัว Curious มันก็จะมี combo ที่สามารถเล่นกับการ์ดอย่าง Nightmare Griffon ได้อยู่ครับ ตัว Nightmare Griffon เนี่ยมันเป็น monster link สี่ธาตุแสงที่พลังโจมตี สองพันห้าร้อย แล้วก็เป็นเผ่าปีศาจ ตัวนี้เนี่ยมีวัตถุดิบในการ summon ก็คือใช้ monster ที่ชื่อต่างกัน สอง ตัวในการ link summon แล้วเวลาที่มันได้ link summon ออกมาเนี่ย คุณสามารถ discard การ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ target ตัว spell หรือว่า trap ที่อยู่ในสุสานของคุณ แล้วก็เซตใบนั้นลงบน field ได้ แต่ว่ามันจะยังไม่สามารถ activate ได้ใน turn นี้ จากนั้นถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการ co-link ในขณะที่ตัวมัน activate effect นะเนาะ คุณจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ คุณสามารถที่จะใช้เอฟเฟกต์อันนี้ของ Nightmare Griffon ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ turn แล้วก็มันจะมี effect Floodgate ที่บอกว่า monster ที่ Special Summon บน field เนี่ยจะไม่สามารถ activate effect ของพวกมันได้ ยกเว้นมันจะมีการลิงก์อยู่ เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนว่าการลิงก์กับการ co-link เนี่ยมันคืออะไรยังไง เริ่มจากการลิงก์มันคือการที่เรามีลูกศรของ link monster หนึ่งตัว ชี้ไปหา monster ตัวอื่นบนบอร์ด อย่างของ Rusty Bardiche ที่จะมีลูกศรทางขวาล่างเนี่ยชี้ไปหา Nightmare Griffon แบบเนี้ยเนาะ มันก็จะถือว่าตัว Nightmare Griffon เนี่ยกำลังถูกลิงก์โดย Rusty Bardiche อยู่อ่าแล้วก็การ co-link คือการที่มันจะมีลูกศรของ Link Monster สองตัวกำลังชี้เข้าหากัน อย่างของ Nightmare Griffon ที่จะมีลูกศรทางขวาชี้ไปหา เอส พี Little Knight แล้วก็ เอส พี Little Knight ที่จะมีลูกศรทางซ้ายเนี่ยชี้ไปหา Nightmare Griffon ชนกันแบบเนี้ยครับ มันก็จะนับเป็นการ co-link ระหว่างตัว Nightmare Griffon แล้วก็ตัว เอส พี Little Knight แล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างตัว Curious แล้วก็ Nightmare Griffon เนาะ ก็จะมีการที่ Curious เนี่ยมันทำการถมหลุมอ่าเป็นการ์ดที่เราต้องการ อย่างเช่นถม Imperial Order ไปเนาะ แล้วก็ถมเพิ่มไปอีก สาม ใบจากเอฟเฟกที่ สอง ของมัน แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ทำการใช้บอลแสงตัวบนบอร์ดอันนี้ลิงก์ขึ้นเป็น Nightmare Griffon อ่าแบบนี้ครับอ่าแล้วทีนี้เนี่ยเราก็กดเทคของ Nightmare Griffon ในการ discard การ์ดหนึ่งใบ ลงหลุมไปแบบนี้อ่าแล้วก็ทำการหยิบไอ้ตัว Imperial Order กลับมาแปะไว้บนบอร์ด แบบนี้ครับ อืม แต่ว่ามันก็จะอยู่ในสภาพคว่ำอ่ายังไม่สามารถ activate ได้ใน turn เนี่ยเนาะ อ่าแล้วทีนี้พอผ่าน turn เข้า turn ของฝั่งตรงข้าม เราก็หงายตัว Imperial Order แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเขาจะโดน floodgate ไปทีเดียว สอง ใบเลย ก็คือ floodgate จาก หนึ่ง Knightmare Gryphon ที่มันบอกว่า monster ที่ Special Summon มาเนี่ย มันจะไม่สามารถ Activate Effect ได้ นอกจากว่ามันจะทำการลิงก์อยู่ แล้วก็ สอง Floodgate จากตัว Imperial Order ที่มันบอกว่าไอ้ทั้งสองฝั่งเนี่ยจะไม่สามารถ Activate ตัวไอ้ Spell Card ได้ อะไรแบบเนี้ยครับ Curious มันก็เป็นการ์ดที่ถูกแบนใน format ccg ก็คือ format ฝั่งตะวันตก อเมริกายุโรปอะไรแถวนั้นน่ะเนาะ ส่วนในฝั่ง OCG ที่เป็น format ฝั่งเอเชีย ญี่ปุ่น อะไรแถวบ้านเราเนี่ย แล้วก็ใน format MasterDuel ด้วย ตัว Curious มันจะยังไม่ถูกแบนในสอง format นี้ครับ ถ้าเกิดว่าให้ผมเดาสาเหตุที่ Curious มันยังไม่ถูกแบนใน MasterDuel แล้วก็ OCG เนี่ย มันก็น่าจะมาจากการที่ตัวมันมีเงื่อนไขการ summon ที่ค่อนข้างยากเมื่อเทียบกับไอ้ Beatrice แล้วก็ Lavalval Chain อ่ะเนาะเอ่อนั่นทำให้มันยังรอดอยู่ในสอง format นี้ครับ และใบสุดท้ายของคลิปนี้กับ Painful Choice ตัวนี้เป็น Normal Spell Card ที่บอกว่าให้คุณได้เลือกการ์ด ห้า ใบจากใน deck แล้วก็โชว์พวกมันให้ฝั่งตรงข้ามดู จากนั้นฝั่งตรงข้ามทำการเลือกการ์ดหนึ่งใบจากใน ห้า ใบนั้น เอา หนึ่ง ใบที่ฝั่งตรงข้ามเลือกเนี่ยขึ้นมือคุณ แล้วก็ discard สี่ ใบที่เหลือลงสุสานไป ในบรรดา สี่ ใบที่ผมให้ดูในคลิปนี้เนี่ย Painful Choice เป็นการ์ดที่ strong ที่สุดในบรรดาทั้ง สี่ ใบนี้ แล้ว Painful Choice เนี่ยมันไม่ได้มี หนึ่ง ครั้งต่อ turn กำกับเอาไว้ในตัวเอฟเฟกของมัน นั่นทำให้ถ้าเกิดว่าคุณมี Painful Choice อยู่ สาม ใบบนมือ คุณสามารถที่จะใช้งานตัว Painful Choice ทั้ง สาม ใบใน turn เดียว แล้วก็ถมการ์ด สิบสอง ใบจากใน deck ลงสุสานไปได้ แล้วก็ได้การ์ด สาม ใบจากใน deck ขึ้นมือด้วย เป็นการ์ดที่ผมไม่เห็นแววเลยว่าเราจะสามารถปลดแบนตัวมันออกมาได้ โดยที่ไม่มีการแก้ text มันอ่ะนะ คือถ้าเกิดว่าต้องแก้ text เพื่อปลดแบนมันเนี่ย ก็ต้องมีการใส่ hard once per turn เข้าไปแน่ๆละ แล้วก็ใส่ restriction อย่างอื่นเข้าไปด้วย อย่างเช่น เล่นใบนี้แล้วจะไม่สามารถ normal หรือว่า special summon ได้ตลอดทั้ง turn นี้ แล้วก็ใส่ไปว่าจะไม่สามารถจั่วการ์ดจากการ์ดใบอื่นได้ตลอดทั้ง turn นี้ด้วย แล้วก็อาจจะมีการไปแก้บรรทัดสุดท้ายของมันว่าไอ้การ์ดที่โดน discard ไปด้วยผลของการ์ดใบเนี่ยมันจะโดน banish แทนอะไรประมาณนั้นเนาะ อืม ต้องแก้เยอะเลย คือถ้าเกิดว่าต้องแก้ขนาดนั้นน่ะ ผมมองว่าเราปล่อยมันเอาไว้ใน banlist ตลอดไปจะดีกว่า เออแล้วก็ไปทำการ์ดใบอื่นมาทดแทนมันอะไรแบบเนี้ยเนาะ เออเหมือนกับที่ผมได้พูดไปในคลิปของไอ้ Graceful Charity อะว่าถ้าแก้แล้วมันเสียความเป็น iconic เสียความเป็น identity ของตัวการ์ดไปเนี่ย เออเราอย่าไปทำดีกว่า เออสู้ทำการ์ดใหม่เลยจะดีกว่าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ